สนุกไหมวันเนี้ย
สนุกจังเลยค่ะ
สนุกมากดีใจเนาะเจอเพื่อนๆ
เอาเพลงอะไรดีเพลงอะไรดี
เอ สนุกเล็กน้อยถึงปานกลางหรือว่าสนุกมาก
มากถึงมากถึงมากเกินไป
มากถึงมากเกินไปโอเคมากถึงมากเกินไป วันนี้สนุกมากไหมคะคุณปราณีสนุกมากไหมคะ สนุกไหมคะ มากแค่ไหน มากมาก แล้วพี่วันล่ะคะ แล้วพี่วันสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
คุณนิดล่ะคะ เราอยู่เป็นเพื่อนกันใช่ป่ะ เป็นเพื่อนโสดนะ คุณแม่ล่ะคะ สนุกเปล่า สนุกมาก ดีใจ เยี่ยมมาก อันนี้คุณแม่ลูกสาม ลูกสี่
สอง
สองจะเอาคนที่สามป่ะ
ไม่เอาแล้วค่ะ
ไม่เอา
เข็ดแล้วค่ะ
เข็ดแล้ว
เข็ดแล้วค่ะ
เดือนหน้ามีชัวร์
คนแรกแล้ว ไม่เข็ดคนที่สาม
คุณ โอเคไหมวันนี้ โอเค เป็นไรมากปะเนี่ย
เมานิดๆสนุก
โอเคมาวันนี้สนุกเปล่า happy เปล่า
happy
โอเค ชื่ออะไรจำชื่อตัวเองได้เปล่า
อ่า
ชื่ออะไรคะ
ชื่อกิติภพ
กิติพงศ์โอเคป่ะวันนี้
ด้านหน้าเวทีนะครับดูนี่ดีเจมาเองครับวันนี้
ลูกกับภรรยาไปไหนอ่ะ
เปิดฟอร์นะครับ
ส่งไปนอน
ช่วงท้ายนะครับสำหรับเราเองทั้งหมดเลย
คนนี้ใครอ่ะ
จะไม่
เมายัง เมายัง เมายัง
ต้องดับไฟด้วยนะโดยเฉพาะแฟนเพจ
พัก พัก ภรรยาไปไหนอ่ะ เฮ้ยไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ คนนี้เป็นใครอ่ะ อ๋อเด็กสันบานจิตวิญญาณใช่ปะ
จำไม่ได้เหรอ
จำได้ เขาสัมภาษณ์
เอาคำสัมภาษณ์
คิม ฮะ คิม ถ่ายวิดีโออยู่อ่ะพ่อโอเคไหมพ่อ happy ไหม เราเพื่อนโอเค เต็มร้อย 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 กลับบ้านได้เปล่าวันนี้ กลับบ้านได้ใช่ไหมโอเค
วันนี้มีความสุขมาก
โอเค สู้ๆนะ